สวัสดีครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหก Channel นะครับ ก็มาเจอกับช่องช่างตี๋พากินพาเที่ยวแล้วก็ช่องช่างตี๋อีสานใต้นะครับ ก็วันนี้ช่างตี๋กลับไปอาบน้ำนะครับ แล้วไปอาบน้ำแล้วช่างตี๋กลับไปอาบกับใครล่ะ คนเดียวไหม <laughs> ไปดูเลยต่อไปนี้เกิดกับเห็นหน้าช่างตี๋ทุกคลิปนะครับ มือเอื้อมก็ไม่
Original Record.
ก็ช่างตี๋มาเจอกับช่างตี๋อีสานใต้ก็ช่างตี๋พากินนะครับ แล้วก็ช่างตี๋หลักหกครับ <laughs> ไป ก็ เดี๋ยวต้อง ไปนะครับ เพราะว่า ถ้าช่างตี๋ไม่ได้ไป ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็แต่ช่างตี๋กลับไป อาบน้ำนะครับ วันนี้ช่างตี๋ก็มาถ่ายคลิปลง YouTube นะครับ ไป อันนี้ก็อาจจะบังหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับ <laughs> มีคนถามว่าช่างตี๋จะเปิดตัวคลิปนี้ไหม ก็ต้องเปิดสิ ไม่เปิดตัวคลิปนี้แล้วใครจะลงคลิปดูคลิปให้ช่างตี๋อ่ะ นี่วันนี้ช่างตี๋ก็อยู่กับยี่ครับ <laughs> ก็พรุ่งนี้ช่างตี๋ก็ต้องไป ทำงานกับพ่อช่างตี๋นะครับ ถ้าไม่ได้ไปพรุ่งนี้ช่างตี๋น่าจะอัดคลิปอยู่ปะเดี๋ยวช่างตี๋ไปไอ้นี่เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเอาจักรยาน ไปทำ อะไรนะ ไปเป่าลมยาง ไปเอาเสื้อผ้า เดี๋ยวเราดูเครื่องน้ำอุ่นเด็ก นี่ครับเครื่องทำน้ำอุ่นบ้านลิตีครับติดราคาถูกๆครับไม่แพงครับราคานี่แหละราคา 3,000 ครับ 3,900 ครับ แล้วแต่อารมณ์ครับช่างตี๋อาบน้ำหรือไม่อาบก็ช่างครับ ตัวไม่มีใครมาดมไม่มีใครมาดมตัวช่างตี๋อ่ะถ้าช่างตี๋ไม่อาบน้ำอ่ะ ก็ ไม่รู้ว่าจะอาบน้ำดีไหมนะ คือเกือบอาบน้ำอ่ะ ตัวมันหนาว มันหนาวมากเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเปิดเครื่องน้ำอุ่นให้ดีนะ หนาวเลย ปะ นี่ ทรายพี่สามสีครับต้องเอาเข้ามาครับเดี๋ยวมีแมวตัวหนึ่งมาครับปะ กายเด้อ นี่มันนี่ยืดีดาวเนี่ยดาวเต็มฟ้าครับ ดาวเต็มฟ้าครับ นี่ก็ ดาวครับ มีป้ายอะไรไม่รู้ครับแม่ช่างตี๋ซื้อมาราคากันเองครับ มีคนอยากเห็นหน้าแม่ช่างตี๋ดูในไลฟ์สดเลยครับช่างตี๋ก็ไลฟ์สดใน YouTube ให้ดูแล้วนะครับรูปแม่ช่างตี๋ครับ ก็ เดี๋ยวช่างตี๋ก็กะ ไม่น่าก็ไม่อาบน้ำ ขนาดตึกกลางหนาวมากเลย ช่างตี๋เอาเสื้อผ้ากันตับกัน นี่อันนี้ก็เครื่องกลืนน้ำกรดช่างตี๋นะ ดู มีคนถามว่าอยากให้ช่างตี๋อ่ะ ลงคลิปกลยาง ก็ให้ FC ลงคลิปกลยางช่างตี๋ไม่มีตัวจับ มีตัวจับโทรศัพท์อยู่นะครับแต่ ช่างตี๋ไม่มีไอ้นี่ครับไม่มีอะไรนะ ไม่มีคนถ่ายให้ครับ แม่ช่างตี๋เขาก็ไม่ถ่ายให้ช่างตี๋หรอกครับ ปะ เดี๋ยวช่างตี๋ก็ จบคลิปนี้เลยเนาะ ช่างตี๋ไม่อยากอาบน้ำ หนาวครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ช่างตี๋ก็ฝันดีทุกคนนะครับ ที่มาติดตามช่างตี๋นะครับ ก็กับไม่รู้ว่าคลิปบางคลิปที่ช่างตี๋พูดจาไม่ดีก็อย่าว่ากันเนาะ ถ้าช่างตี๋พูดจาดีทุกคนก็ไม่ต้องว่าครับ อันนี้ช่างตี๋ซื้อมาราคาไม่แรงครับ ราคา 1,900 ครับ <laughs> ก็มืดแล้วครับ ก็นอนแล้วปะ เดี๋ยวช่างตี๋เอาเสื้อผ้าก่อน ก็ยังไงคลิปนี้ช่างตี๋ก็ฝันดีก่อนนะครับ ช่างตี๋ก็นอนแล้วนะครับ ก็พรุ่งนี้ช่างตี๋ก็ไปทำงานกับพ่อช่างตี๋นะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีคลิปลงนะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ทุกคนก็นอนหลับฝันดีนะครับ อย่านอนดึกนะครับ ช่วงนี้กระแสโควิดนะครับ นี่ช่างตี๋ก็นอนคนเดียวครับ เพราะว่าเราต้องจบคลิปนะครับ มันได้เวลาจบคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างตี๋ปั๊บ โอเคนะครับ ฝันดีนะครับ ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เว้ย รูปนี้ใครถ่ายให้เอ้ย ไม่มีใครถ่ายให้เลย รูปเนี้ยไม่มีใครถ่ายสักรูปหนึ่งเลย <laughs>